เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ไปอยู่ด้วยตัวเอง ผมสมัครทำงานเป็นพนักงานส่งพิซซ่าที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง ช่วงวันธรรมดานั้นงานไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่ แต่พอถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ทีไรแทบจะไม่มีเวลาพัก ปกติแล้วผมทำงานกะกลางวัน แต่เพราะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก ช่วงวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ เลยต้องมาทำกะกลางคืนด้วย แต่ผมชอบกะกลางคืนมาก ผมเต็มใจทำมาก เพราะทำให้ผมมีเวลาพักระหว่างวันมากขึ้น แถมได้ทิปเยอะและดีกว่ากะกลางวัน โดยเฉพาะสุดสัปดาห์ เจ้านายผมมีมอเตอร์ไซค์อยู่ 3 คัน กับรถยนต์อีก 1 คัน ไว้ส่งพิซซ่าโดยเฉพาะ แต่รถยนต์จะไว้ขับส่งพิซซ่าในตอนกลางคืน เพราะถ้าต้องขับผ่านถนนไฮเวย์ ถนนเปลี่ยว ไกล และป่ามืดในตอนกลางคืนนั้นไม่ปลอดภัย ถ้าจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ส่ง คืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ ผมมีออเดอร์ต้องส่ง 3 ที่ติดกัน 2 ที่แรกอยู่ไม่ไกลกันมาก แต่ที่สุดท้ายอยู่ชานเมือง ต้องขับไปประมาณ 5 นาทีจากตัวเมือง GPS พาผมไปตามทางลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่น ถนนค่อยๆ ลาดเข้าไปในป่าทึบ แสงจากไฟหน้ารถเป็นแสงเดียวเท่านั้นที่มีอยู่รอบตัว ผมได้ยินเสียงนกฮูกร้องกับเสียงจิ้งหรีดดังอยู่ไกลๆ ขับไปสักพัก GPS ก็บอกให้เลี้ยวซ้าย พอขับเข้าไปใกล้ทางเลี้ยว ผมถึงเห็นถนนมืดๆ เส้นนั้น ถ้าไม่มี GPS ผมคงขับเลยไปแน่ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มพอดี ถึงจุดหมายที่ต้องส่งพิซซ่าสักที มันเป็นบ้านไม้เก่าๆ หลังหนึ่ง ดูโทรมและน่ากลัวมาก ผมลงจากรถ ถือกล่องพิซซ่าไว้ในมือ และเดินไปที่ประตูบ้าน บ้านทั้งหลังมืดสนิท ผมเดินไปกดกริ่งที่หน้าประตู สักพักก็มีไฟตรงเฉลียงหน้าบ้านเปิดขึ้น ผมรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยที่รู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านจริงๆ ผมยืนรออยู่ตรงหน้าประตู ตอนนั้นมีเสียงผู้หญิงพูดมาจากข้างในว่า ใครนะ ผมตอบกลับไปอย่างสุภาพว่า คุณผู้หญิงครับ ผมเองครับ พนักงานส่งพิซซ่า จากนั้นก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วประตูก็ค่อยๆ แง้มออก มีใบหน้าผู้หญิงโผล่ออกมาเพียงแค่ครึ่งเดียวจากความมืดนั้น แววตาของเธอดูน่าหวาดกลัวสุดๆ เธอพูดขึ้นว่า อ๋อ จริงๆ ด้วย ตอนนั้นผมยิ้มเจื่อนๆ แล้วตอบกลับว่า ใช่ครับ นี่ครับคุณผู้หญิง พิซซ่าของคุณ เธอเปิดประตูรับกล่องพิซซ่าจากมือผมแล้วพูดว่า ฉันต้องไปเอาเงินชั้นบน คุณเข้ามารอข้างในบ้านก่อนเลย ตอนนั้นนอกบ้านทั้งเย็นแถมมืดน่ากลัว ผมเลยเข้าไปในบ้านเธอไปรออยู่ที่ห้องนั่งเล่น ห้องนั้นรกมาก ฝุ่นคลุ้ง กลิ่นเหม็นเน่าลอยฟุ้งไปทั่ว แต่ผมไม่รู้ว่าต้นตอกลิ่นมาจากไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เตะตาผมมากในตอนนั้น ถึงบ้านจะเก่าและรกมาก แต่มีรูปแต่งงานของผู้หญิงคนนั้น ที่ยังดูใหม่และสะอาด เหมือนถูกดูแลทำความสะอาดมาอย่างดี มีอยู่ 4-5 รูปในห้อง หนึ่งในนั้นเป็นกรอบใหญ่มาก แขวนอยู่บนผนังตรงหน้าของผม ในภาพผู้หญิงดูมีความสุข มีชีวิตชีวามาก ยืนอยู่ข้างผู้ชายที่ไม่มีแววตาแห่งความสุขแม้แต่นิด มันเป็นภาพที่แปลกและน่าขนหัวลุกมาก แต่ที่ทำงานไม่ให้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกค้า ผมเลยปัดทิ้งทุกข้อสงสัยของผมออกจากหัวไป แต่ผมก็เริ่มหงุดหงิด เพราะเธอใช้เวลานานมาก นี่เป็นออเดอร์สุดท้ายของวัน ผมอยากรีบกลับบ้านไปพักผ่อน เลยได้ตะโกนขึ้นไปว่า คุณผู้หญิงครับ เสร็จหรือยังครับ ผมต้องขับรถกลับไกลมากครับ ผมไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ แต่สักพักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินลงบันไดมา ผมเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องตกใจ เพราะเธอยิ้มกว้างมาก ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เธอกำลังใส่ชุดแต่งงาน ผมเพิ่งสังเกตเห็นชัดๆ แต่ชุดนั่นขาดรุ่นริ่งและเต็มไปด้วยฝุ่น ดูจากสภาพแล้วถ้าไม่มีภาพแต่งงานก็คงจำเธอไม่ได้ เธอมองหน้าผมด้วยสายตาน่ากลัวและพูดขึ้นว่า ฉันดูสวยไหมในชุดแต่งงานนี้ ผมเริ่มรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเลยพูดขึ้นว่า คุณผู้หญิงครับ รบกวนจ่ายค่าพิซซ่าได้แล้วครับ ผมต้องรีบกลับครับ มันดึกมากแล้ว เธอยื่นมือผอมซีดออกมาพร้อมกับเงินแล้วพูดขึ้นว่า ขอบคุณนะ ผมยื่นมือไปรับ แต่เธอปล่อยเงินตกพื้น ผมคิดว่าเธอคงทำตกไม่ได้ตั้งใจ เลยก้มลงไปเก็บที่พื้น ตอนที่ผมกำลังก้มเก็บเงินอยู่นั้น สายตาผมเหลือบไปเห็นบางอย่างใต้โซฟาที่อยู่กลางห้อง เลือดในร่างผมตอนนั้นเย็นเฉียบ เพราะสิ่งที่ผมเห็นคือ ศพ ศพที่กำลังเน่าเปื่อย ซึ่งอธิบายสิ่งที่ผมสงสัยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาได้ว่า กลิ่นเน่าทั่วห้องมาจากไหนกันแน่ ผมจำได้ทันทีเลยว่า นี่คือศพของผู้หญิงที่เพิ่งเปิดประตูให้ผมเข้ามาในบ้านเมื่อครู่ ถ้าเธอตายอยู่ตรงนั้น แล้วใครคือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าผมในตอนนี้ ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้น เธอยืนอยู่ใกล้หน้าผมมาก ตาเธอถลนยื่น ยิ้มของเธอดูเหมือนฝันร้าย เธอหัวเราะเสียงดังก้อง และพูดด้วยเสียงปีศาจว่า ฉันเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดใช่ไหม ผมกรีดร้องสุดเสียงปอด แล้วรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น พอถึงรถผมหันกลับไปมองแค่แวบเดียว เธอยังยืนอยู่หน้าประตู หัวเราะเหมือนปีศาจ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วป่า ผมรีบสตาร์ทรถ ตัวผมสั่นไปหมดและขับกลับบ้านทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ผมโทรหาหัวหน้าและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แต่หัวหน้ากลับหัวเราะใส่ผมหาว่าผมหลอนไปเอง แต่ผมมั่นใจว่าผมเห็นจริงๆ เลยไปแจ้งตำรวจและขอให้พวกเขาตรวจสอบบ้านหลังนั้น ตอนแรกที่ตำรวจได้ยิน ทุกคนหัวเราะใส่ผมและล้อผม แต่พอเข้าไปในบ้านหลังนั้น ทุกคนก็ช็อกเหมือนผม ตำรวจพบศพของผู้หญิงตรงใต้โซฟาจริงๆ เธอเสียชีวิตมาแล้ว 2-3 วัน ผมยืนยันกับตำรวจว่า เธอคือคนที่เปิดประตูให้ผมจริงๆ ผมไม่ได้คิดไปเอง แต่เรื่องหลอนทั้งหมดไม่จบแค่นั้น พอตำรวจค้นทั่วบ้าน ตำรวจพบเข้ากับศพของผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องใต้ดิน ถูกมัดไว้กับเก้าอี้จนเสียชีวิตเพราะอดอาหาร หลังตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเขาได้ข้อมูลว่า ทั้งคู่แต่งงานและอยู่กินด้วยกันในบ้านหลังนี้ แต่ฝ่ายหญิงมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบหึงหวงและควบคุมสามีทุกครั้งที่สามีจะออกไปข้างนอกบ้าน เธอทำให้สามีเกือบบ้าและไม่มีความสุขในชีวิต วันหนึ่งสามีคิดจะหนีเธอไป แต่เธอกลับวางยากล่อมประสาทและมัดเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหน จากนั้นเธอทรมานเขาจนทำให้เขาตาย และจากนั้นมาเธอก็กลายเป็นคนเสียสติ เพราะสามีเธอตาย เธอเลยฆ่าตัวตายตามสามีเธอไป ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลิกทำงานเป็นพนักงานส่งของในตอนกลางคืน มันเป็นเหตุการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตผม และผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมวิญญาณของเธอถึงเลือกผม เพื่อเล่าเรื่องราวของเธอให้ทุกคนได้รู้